อยากจะอุทิศบุญให้ถ้ามีกรรมมีเวรอะไรก็มาเอาไปให้หมดตรงนี้ไม่ให้พูดตรงนี้ไม่ให้พูดนะคะขอให้เจ้ากรรมในเวรทั้งอดีตชาติและชาติปัจจุบันได้รับบุญด้วยอันนี้ไม่ให้พูดต้องเปลี่ยนคําพูดใหม่เป็นถ้าข้าพเจ้าเคยสร้างเวรไว้กับผู้ใดสร้างกรรมไว้กับผู้ใดขอให้ท่านทั้งหลายจงมีส่วนในบุญกุศลและจงงดเว้นจากการจองเวรเปลี่ยนเป็นคําพูดนี้นะคะ ถ้าคำว่าเจ้ากรรมในเวรมันจะอยู่กับชีวิตเราตลอดชีวิตจนชีวิตเราหมดไปอาจจะต่อไปถึงชาติหน้านะคะอาจจะต่อไปถึงชาติหน้ากรรมเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากบางคนนะคะสามีภรรยาจับวัวนะคะมาเทียมเกวียนแล้วก็ให้ลากของไปให้ลากของไปแล้วก็อยู่บนความทุกของของวัวนั้น หรือไม่ก็อาจนะคะหรือไม่ก็อาจมีพนันนะคะให้ให้ให้วัวน,นั้นอะลากเกวียนไปใครจะสืใครจะถึงเส้นชายก่อนมีการพนันกันกรรมตรงนี้ส่งผลมาให้มีร่างกายติดกันเข้าใจไหมคะกรรมตรงนี้ส่งผลมาให้สามีภรรยาคู่นี้เกิดใหม่เกิดใหม่มีร่างกายติดกัน ไม่ฉีดไม่ได้ไม่ฉีดไม่ได้ให้ร้ายนะคะไม่ฉีไม่ได้ให้ร้าย,ะะายแต่ไม่ฉีเคยเคยนั่งเคยนั่งแล้วาหาเหตุผลของของความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับแฝดที่มีร่างกายติดกันคนที่อคนที่ชอบนะคะคนที่ชอบทรมานสัตว์นะคะชอบทรมานสัตว์ชอบทรมานสัตว์ด้วยการจับผูกติดกันไว้ มัดติดก,กันไว้มัดปูนะคะมัดปูปูทะเลนะคะสัตว์ทะเลเนี่ยแตกอย่างหนึ่งคือจะเป็นกุ้งก็ดีจะเป็นหอยก็ดีจะเป็นปลาก็ดีถ้าเกิดไม่ได้แช่น้ําแข็งไว้นะคะถ้าไม่ได้แช่น้ําแข็งไว้เราจะไม่ได้กินเนื้อของมันเลยเพราะเนื้อมันจะละลายเป็นน้ําหมดปูก็เหมือนกันนะคะปูพอจับมัดไว้แล้วเวลากินต้องกินตอน ต้องต้มตอนเขาเป็นๆน,นะคะเนื้อเขาถึงจะเน่นสภาวธรรมส่งผลให้ไม่ชี้เห็นร่างกายของมนุษย์ที่เกิดมาแม่เขาเป็นคนที่มัดปูขายมีคนเอาปูมาส่งแล้วมัดปูขายสามีหาปูนล้มัดปูขายมัดแล้ววางรวมกันรวมกันรวมกันแล้วก็ตั้งท้องพอท้องขึ้นมาในท้องท้องใหญ่มากค่ะ ท้องใหญ่มากแล้วช่วงที่เขาคลอดหมอตำยบอกแฝดน้ําแฝดน้ําแล้วลูกออกมานะคะเป็นเด็กอาการครบสามสิบสองแต่ผิดปกติแขนงอเข้านี้ค่ะขาก็งอเข้าแล้วเดินไม่ได้เดินลักษณะปูคือลักษณะธรรมชาติของปูนะคะถ้าตาย ขายไม่ได้ค่ะเพราะว่าเนื้อมันจะเป็นน้ําแล้วก็ส่งมาเป็นสภาวะธรรมตอนเกิดว่าเด็กคนนี้เกิดขึ้นเพาะพร้อมกับน,น้ํานะคะแต่ถ้าเป็นเด็กแฝดก็จะมีมีสองขั้วใช่ไหมคะอันนี้สองขั้วจริงแต่เป็นสองขั้วที่เป็นน้ําอันนี้กรรมทําให้เกิดนะคะเรียกว่าเกิดแต่กรรมพ่อแม่ทําอาชีพอะไรไว้ส่งผลท่งผลมาเป็นโรคให้พ่อแม่ละอายเกิงกลัวต่อบาป แล้วชีวิตที่เกิดขึ้นไม่ใช่เกิดขึ้นเจ็ดวันแล้วตายเลยกรรมตรงนี้ให้เห็นซ้ำซากนะคะว่าเนี่ยเด็กคนนี้พูดก็ไม่ได้พูดไม่ได้เพราะว่าเป็นใบหูก็ไม่ได้ยินแม่พ่อแม่พูดอะไรก็ไม่ได้ยินแล้วก็มีสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นกับเขาคือพอเขาเห็นนะคะเขาเห็นเขาเห็นอคนที่เขาถูกใจเขาก็จะเดินตามถามว่า คนนี้ทํากรรมอะไรไว้ถึงได้เกิดมาเป็นลักษณะนี้ความเวทนาของสัตว์เป็นอย่างไรเนี่ยมนุษย์จะไม่สามารถรับรู้ได้นะคะแต่กรรมส่งผลมาทําให้มนุษย์สามารถรับรู้ถึงผลกรรมได้ว่านี่คือการประกอบอาชีพที่ไม่ใช่สัมมาอาชีพนะคะไม่ใช่สัมมาอาชีพถ้าเกิดเราไม่ทําบุญในพระพุทธศาสนาเราจะถ่ายบาปตรงนี้ได้อย่างไร การไถ่บาปไม่ใช่ไปยืนตะโกนบอกว่าเราจะไม่ทําอีกเราทําผิดเรื่องนี้แล้วเราเราเราขอไถ่บาปด้วยการเราเราเราพูดออกนี้ออกไปแล้วมันจะหมดกรรมไม่ใช่นะคะตรงนี้ต้องบอกว่าสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นกับหญิงหรือชายก็แล้วแต่ที่ที่เป็นคู้แฝดรวงเกิดแต่กรรมทั้งสิ้นแล้วก็เราจะเห็นนะคะว่าคนที่ทําผิดศีลคบชู้กันนะคะคบคบชู้กัน มีลักษณะที่มีตัวติดกันมากไม่สามารถผ่าออกจากกันได้เลยอันนี้พอมาเกิดใหม่ก็ให้ตัวติดกันเพราะว่าตอนท,ที่ตอนที่กำลังเป็นชู้กันแล้วถูกจับได้แล้วตายพร้อมกันนะคะตายพร้อมกันลักษณะจิตที่มีความกำหนัดแล้วมีตัณหาร่วมอยู่ด้วยทำให้เกิดพร้อมกันในลักษณะร่างกายติดกันเหมือนประจานความชั่วเหมือนประจานความชั่ว ให้คนพบเห็นได้เกิดความเวทนาแล้วก็ไม,ไม่ไม่มีอายุยืนนานเท่าไหร่นะคะเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับผลบาปและผลกรรมที่ทําขึ้นคนที่เป็นพ่อแม่อาจจะเป็นคนที่ฆ่าเขาไว้ก็ได้แล้วมาเกิดใหม่พอมาเกิดใหม่เกิดเป็นลูกที่เห็นแล้วต้องทุกขเวทนาจากการผิดศีลผิดธรรมศีลห้าสำคัญมากข้อหนึ่งไม่มุ่งร้ายทําลายใครนะคะคือไม่ ไม่ค้าขายชีวิตไครเนะข้อหนึ่งข้อสองไม่ลักทรัพย์นะคะอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องของการทุจริตผิดศีลผิดธรรมถือว่าลักทรัพย์ค่ะข้อสามไม่ประพฤติผิดทางการลูกใครหลานใครถ้าเขาไม่อนุญาตถือว่าประพฤติผิดทางการนะคะพ่อแม่ไม่อนุญาตให้แต่งงานก็ถือว่าผิดนะคะไม่ใช่เฉพาะเป็นชู้เท่านั้นกฎหมายของไทยนะคะพระสังฆราช กับพระเจ้าแผ่นดินจะร่างกฎหมายมาแล้ววันหยุดของประเทศไทยวันหยุดของประเทศไทยในสมัยโบราณหยุดวันพกักวันโกนนะคะให้ข้าราชการได้ทําบุญอุทิศส่วนบุศลให้บรรพบาบุรุษแต่ด้วยอารยธรรมทางตะวันตกมานะคะมา,มา,ม,ามากก็เลยมีวัน